โครงการอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจัน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตั้งอยู่ที่ ตำบลหนองหญ้าปล้อง อำเภอหนองหญ้าปล้อง จังหวัดเพชรบุรี ก่อสร้างแล้วเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตามพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ที่ทรงมีพระราชประสงค์ให้ราษฎรที่อาศัยอยู่ตามหมู่บ้านริมห้วยแม่ประจันได้มีน้ำเพื่อการเพาะปลูกและการอุปโภคบริโภค เกษตรกรกลุ่มผู้ใช้น้ำที่ได้ใช้ประโยชน์จากอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันต่างก็ซาบซึ้งในน้ำพระทัย เพราะทำให้ทำเกษตรที่หลากหลายมากขึ้น ด้านกรมชลประทานได้เตรียมรับมือฤดูแล้ง ฤดูน้ำหลาก ปี หกแปด ด้วยการเร่งขุดลอกอ่างเก็บน้ำเพิ่มความจุ เพื่อที่ประชาชนจะได้มีน้ำในการเพาะปลูก และการอุปโภคบริโภคตลอดทั้งปี
การบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระดำริเราบริหารจัดการน้ำโดยกลุ่มบริหารการใช้น้ำอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันอันเนื่องมาจากพระดำริเป็นคนในการจัดรอบเวรการใช้น้ำว่าฝั่งซ้ายควรจะใช้ช่วงไหนฝั่งขวาควรจะใช้ช่วงไหนส่วนกรมชลประทานเราเป็นพี่เลี้ยงด้านวิชาการในการให้ข้อคิดและข้อเสนอแนะเขาว่าปริมาณน้ำเท่านี้ควรเปิดพื้นที่การเกษตรเท่าไหร่เรามีกลุ่มบริหารการใช้น้ำในการบริหารน้ำเขาก็จะมีกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ คอยแจ้งความเคลื่อนไหวว่าตอนนี้น้ำถึงหัวจ่ายเบอร์ไหนแล้วตอนนี้หัวจ่ายไหนมีปัญหาอุปสรรคอะไรหรือว่าตอนนี้ต้องการให้มีรอบเวรแบบไหนที่สำคัญการบริหารจัดการน้ำของอ่างเก็บน้ำห้วยแม่ประจันหลังจากมีอ่างเก็บน้ำทำให้เราสามารถสร้างความมั่นคงด้านน้ำให้เกษตรกรเกษตรกรปรับเปลี่ยนพืชจากเป็นสับปะรดหรือมันสำปะหลังมากลายเป็นพืชเศรษฐกิจที่มีความคุ้มค่าในการลงทุนก็คือไม่ว่าจะเป็น กล้วยหอมมะนาวทุเรียนปาล์มน้ำมันทำให้อย่างที่บอกว่าเกษตรกรมีรายได้เนี่ยเพิ่มขึ้น สามถึงสี่ เท่าในการทำการเกษตรเพราะเกษตรกรมีความมั่นใจว่าเขาจะมีน้ำใช้ทั้งช่วงฤดูฝนและตลอดช่วงฤดูแล้งครับในปี หกแปด เรามีการวางแผนการบริหารจัดการน้ำเรียบร้อยแล้วมีการประชุมกลุ่มบริหารการใช้น้ำเราจะเปิดพื้นที่การชลประทานในเขตเฉพาะท่อส่งน้ำฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน ไร่และ ริมริมลำน้ำห้วยแม่ประจันอีกประมาณ หนึ่งหมื่น ไร่เรามั่นใจว่าปริมาณน้ำที่เรามีอยู่ในปัจจุบันเนี่ยสามารถที่จะรองรับสถานการณ์จนกว่าฤดูฝนที่จะมาถึงนี้ครับกลุ่มบริหารการใช้น้ำในปัจจุบันนี้ก็สามารถบริหารการใช้น้ำได้ดี ถึง แปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับสิ่งที่จะต่อยอดให้กลุ่มผู้ใช้น้ำก็คือวันนี้เราจะติดมิเตอร์ในการที่จะตรวจวัดการใช้น้ำของเกษตรกรเราจะมีที่ทำการของกลุ่มบริหารการใช้น้ำเป็นที่ทำการสำหรับติดต่ออย่าง แบบมั่นคงแล้วก็สามารถที่จะมาติดต่อได้ตลอดเวลาและที่สำคัญคือเรามีเจ้าหน้าที่ของชลประทานร่วมกับกลุ่มชนร่วมกับกลุ่มผู้ใช้น้ำรวมถึงอาสาสมัครชลประทานครับในการที่จะวิ่งดูสถานการณ์น้ำทุกวันครับตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง สี่โมงครึ่งทุกวันเพื่อให้การบริหารจัดการน้ำก็คือเกิดประโยชน์การใช้น้ำทุกหยดที่สำคัญผมอยากจะบอกว่าทุกวันนี้ครับเราบริหารจัดการน้ำภายใต้นโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและท่านอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรคือเราคิดว่าเกษตรกรคือพี่น้องของเราถ้าเราคิดว่าเกษตรกรคือชาวบ้านเราบอกว่าเอ้ยไม่เป็นไรชาวบ้านพรุ่งนี้ก็ไปดูให้แต่ถ้าเราคิดว่าเกษตรกรคือญาติเราเป็นอาเราเป็นป้าเราเป็นน้าเราเนี่ยพอเกิดปัญหาเนี่ยเราจะถึงปัญหาภายในไม่เกิน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงครับและที่สำคัญคือผมมั่นใจครับว่ากรมชลประทานยุคนี้ครับเราบริหารจัดการน้ำให้เกษตรกรไม่ว่าจะท่วมหรือแล้งอ่ะเราสามารถเข้าไปแก้ไขหรือบรรเทาปัญหาได้ทันเวลาทุกสถานการณ์ครับไม่ว่าการนำเครื่องสูบน้ำไปช่วยเหลือไม่ว่าการนำแมคโครไปขุดไม่ว่าการสนับสนุนรถน้ำไม่ว่าการทำทุกรูปแบบครับอยากให้เราทำอะไรเนี่ยเราสามารถที่จะไปดำเนินการช่วยกลุ่มผู้ใช้น้ำได้เต็มศักยภาพครับ